มึงมึงเข้าใจป้าจะต้องเป็นคนที่โชคดีแค่ไหนถึงจะได้ผู้ชายคนนี้มายืนข้างๆอ่ะแม่งบนโลกใบนี้มันมีคนแบบหลายล้านคนมากแต่กับการที่คนสองคนมาเจอกันแล้วแม่งแบบมันเขาดูแลเราอ่ะมึงเข้าใจป้ามันไม่ได้จะหาให้ง่ายอ่ะมึงกับการที่แบบมีคนมาดูแลเราอ่ะเขาเป็นใครไม่รู้อ่ะเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาเจอเราก็ได้แต่เขาเกิดมาเจอเราเพื่อมาดูแลเราอ่ะแม่งเขาคือคนที่วิเศษมากสำหรับชีวิตเราขนาดไหนอ่ะ
คือด้วยความเป็นโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วกับเพื่อนกับอะไรเราก็จะไม่ค่อยใกล้ชิดจะไม่ได้แบบไอ้นั่นขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยคือ แต่ถ้าเวลามีคนที่ชอบหรือเวลาเราคนสำคัญจริง ๆ เราจะแบบจะเป็นอีกคนให้เขาเลยคือเราจะแบบแทบจะเป็นแมวเลยอะพี่
ขี้อ้อนนะพี่เป็นเป็นคนขี้อ้อนอยู่แล้วแบบปกติก็ขี้อ้อนแบบอยากได้อะไรเงี้ยจะอ้อน
อย่างเช่น
จะเอาจะเอาเสื้อจะจะซื้อของ
จะซื้อของอะไรพวกนี้
ซื้อไหม เออซื้อ
คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คอยดูอยู่แล้วว่าเออมีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกัน
เวลาสบสายตา ใจบางๆละลาย
เป็นสายเปย์นิดนึงให้ของขวัญ
ใช่คือเราก็เราก็แอบลุ้นนะว่าเขาจะให้อะไรเรา
อยู่ตรงนี้ให้มีระยะห่างก่อนที่ฉันจะมี
พอเป็นไบร์ทก็ไม่ธรรมดาเลยในการเลือกชุดนี้มา แฟนๆถึงขนาดไปตามหาว่าเออราคามันค่อนข้าง
ก็ เอาให้ให้มันใช้งานจริงได้ครับคือว่าเราก็เลือกของที่มันที่มันดีที่มันโอเคให้มันเหมาะสมกับวินเมธวิน
แล้วฉันนั้นควรทำตัวอย่างไร ก็ไม่
ปีหน้าน่าจะพอดีแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
ทำให้ใจข้างใน
อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
ที่ทำให้วันเดิมๆนี้ดีแค่ไหน อยู่ตรงนี้ที่ไร ในระยะหัวใจเข้าขั้นอันตราย จะเก็บ
แล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ